แล้วจะได้รู้กันไง ผมจะบอก ให้คุณจำใส่กระบาลของคุณเอาไว้ พวกเรา มวลมหาประชาชนกปปส.ไม่เคยคิดจะใช้ชาวนาเป็นเครื่องมือ เราสู้ของเรามาก่อน ปัญหาของชาวนานี่เราเพิ่งรู้ ว่าพวกคุณมันอำมหิต โกงชาวนา130,000 ล้าน ไอ้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์น่ะมันก็อยู่ในความดูแลของคุณน่ะ สมศักดิ์ ปริศนากุลผมอุตส่าห์เว้นไม่พูดถึงคุณคุณมาแดะแดะมาเสนอหน้าเองผมจึงต้องตบกะโหลกคุณไงเล่า บอกให้รู้นะเว้ยไม่พอใจมึง พวกเรา มวลมหาประชาชนไม่เคยคิด ที่จะเอาชาวนา มาเป็นเครื่องมือในการต่อสู้ แต่คนอย่างเรา ใจมันมีเมตตาธรรม เห็นชาวนาร้องไห้ เห็นชาวนาฆ่าตัวตาย ทนดูดำดูแดงอยู่ไม่ได้ มันเป็นความรู้สึกของคนทั้งแผ่นดินยกเว้นพวกมึงไอ้พวกอำมหิต พวกมึงคงร้องไห้ตอนพ่อมึงตายเดี๋ยวลูกมึงตายเท่านั้นแหละ แม้แต่เมียมึงตายมึงยังไม่ร้องไห้เลย อย่ามายิ้มอีกนะเว้ย ไม่สนทั้งนั้นเจ้าพ่อเจ้าแม่จังหวัดไหนก็แล้วแต่เพราะนี้เป็นคนของปวงมหาประชาชนสู้เพื่อชาติเพื่อแผ่นดินไม่ได้คิดเป็นขี้ข้าใคร ผมจะกราบเรียนกับพี่น้องมหาประชาชนนะครับ เรื่องของชาวนาเนี่ยเราก็จะทำได้แค่นี้ คือเราเห็นว่าชาวนาสิ้นหนทาง เราก็ช่วยพี่น้องชาวนา ด้วยน้ำใจ ด้วยความรู้สึกสงสารเห็นใจความทุกข์ยากของเขา เขาทำนา กว่าจะได้ข้าวมา เหนื่อยนะครับ ไม่มีอาชีพไหน ทุกข์ยากเหนื่อยยากกว่าชาวนา ผมไม่ได้ ยกมาอ้างครับ วันหนึ่งผมเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตร ได้มีโอกาสเข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ผมได้พูดถึงเรื่องการส่งเสริมอาชีพของเกษตรกร ผมจำรับสั่งของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวใส่เกล้ามาจนวันนี้ ท่านบอกว่าเทพ ต้องดูแลชาวนาให้ดี อย่าให้เขาเลิกทำนา เพราะข้าว เป็นความอยู่รอดของประเทศไทย ถ้าชาวนาเขาเลิกทำนาไปทำอาชีพอื่น เขาจะไม่มีวันมากลับมาทำนาอีกเพราะการทำนาเป็นอาชีพที่เหนื่อยยากทุกข์ยากที่สุดที่เป็นพระราชดำรัสของพระสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผมจำใส่เกล้า เพราะฉะนั้นผมเข้าใจเลย ที่พี่น้องประชาชนทั้งแผ่นดินวันนี้เห็นน้ำตาของชาวนา ได้ข่าวชาวนาฆ่าตัวตายพี่น้องทนไม่ได้ ถึงต้องออกมาพยายามที่จะหาทางช่วยเหลือ ถึงขนาดเสนอกับผมว่าคุณสุเทพ ตั้งกองทุนสัก10,000 20,000 ล้านเอาไว้ช่วยแก้ปัญหาให้ชาวนา ผมอยากทำนะครับพี่น้องผมเรียนตรงๆแต่ว่าปัญหาชาวนาคือต้องไล่ยิ่งลักษณ์ชินวัตรกระจัดระบอบออกสินไปก่อนถ้าไปทำเรื่องนั้นอีกมันจะแบ่งเวลาไม่ได้ ยังคิดทุกวัน ฉะนั้นในขณะนี้เวลานี้ เอาเพียงว่า เราได้มอบเงิน25 ล้าน ให้สภาทนายความ เขาไปทวงความยุติธรรมทวงหนี้ให้ชาวนาให้ได้ครบทั้งต้นทั้งดอกทั้งค่าเสียหาย หมดห่วงไปได้หนึ่งแล้ว อีกส่วนหนึ่งเราก็ช่วยเหลือครอบครัวชาวนา ที่สิ้นหนทางต้องฆ่าตัวตาย ยังมีลูกยังมีภรรยาที่ต้องทุกข์ยากต่อไป เราก็ได้ช่วยไปแล้ว ในระยะนี้วันสองวันนี้ต่อไปนี้เนี่ยเราคง ดูแลชาวนาในแง่นี้ถ้าจะทำต่อไปก็ทำแนวทางนี้ แต่เรื่องที่ชาวนาเขายกกระบวนมากรุงเทพ เขาจะไปปักหลักชุมนุมที่ไหนอย่างไร ให้เป็นเรื่องของชาวนา แต่ถ้าชาวนาจะมาชุมนุมกับเราจะมาเวทีเรา เรายินดีต้อนรับ มีที่พักมีอาหาร แต่พี่น้องชาวนาก็ต้องเคลื่อนไหวตามแนวทางทิศทางเรา คือสันติ สงบอหิงสาปราศจากอาวุธ ไม่ต้องมาในฐานะว่าเป็นชาวนาต้องอย่างนั้นอย่างนี้ เรียกพี่น้องชาวนาว่าท่านมีอิสระที่จะกระทำการใดๆก็ตามเพื่อที่เรียกร้องทวงหนี้ของท่าน ผมและพี่น้องมวลมหาประชาชนจะไม่เข้าไปกำกับไปบงการไปยุ่งกับการต่อสู้ของท่านเพราะกลัวคนสารเลวแบบสมศักดิ์ ปริศนานันทกุลมันจะมากล่าวหาว่าเราใช้ชาวนาเป็นเครื่องมือ แต่ถ้าพี่น้องชาวนามาอยู่แล้ว ขาดข้าวปลาอาหาร ขาดน้ำมันเชื้อเพลิง มาหาพวกเราได้ไม่ทิ้ง แต่ว่าจะทำอะไรเรื่องของพี่น้องชาวนาเพราะบางที พี่น้องชาวนาก็อยากจะไป ปิดล้อมทำเนียบเขาจะบุกเข้าไปยึดทำเนียบบางทีเขาจะไปทำอะไรก็แล้วแต่ซึ่ง พวกเราก็ไม่สามารถไปห้ามได้ เดี๋ยวพี่น้องจะขัดใจ ผมไม่จริงๆแล้วแต่พี่น้องทั้งหลาย แต่ว่า ในแง่มนุษยธรรม ในแง่น้ำใจความเห็นอกเห็นใจเรียนกับพี่น้องชาวนาว่าเรามีให้เต็มเปี่ยมและถ้าพวกผม มวลมหาประชาชนทั้งหลายนี้ ไล่ยิ่งลักษณ์ออกได้เร็วที่สุด พี่น้องชาวนาก็จะได้เงินคืนเร็วที่สุดเร็วเท่าไหร่ก็เร็วเท่านั้นครับพี่น้องครับ